เอาจริงเอาหวัดดีครับ เพื่อนๆและทหารพรานของค่ายปักธงชัย นะ เก่าและใหม่ ครูอยากจะ บอกให้พวกท่านว่า เขาค้อที่เราพูดถึง มันเป็นประจำเนี่ย คืออะไร ครูจะบอกให้เริ่มต้นจากครูนี่แหละ เมื่อปี 1819 ทหารไทยของเรายังอยู่แบบ สมัยนั้น คอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็อยู่แถวภูหินร่องกล้าภูทับเบิก แล้วก็อยู่ทุ่งแสลงหลวง แถวเขาค้อเนี่ยยังไม่ค่อยระบาดมีเนี่ยร่วมมี แต่ยังไม่ระบาด ตอนนี้ รู้สึกว่ารุ่นพี่ๆพ่อๆก็ตีภูหินร่องกล้าอะไรอะไรเนี่ย พอขอส่วนหนึ่ง ขยายออกมา ที่ทุ่งแสลงหลวงแล้วก็ด่านออกมาทางหนองไม้นา ด่านออกมาทาง บ้านอะไรไม่รู้ต้องไปถามพี่สมาน แล้วก็ ขยายออกไปถึงโน่น หล่มสักเลย นะไม่ใช่แค่แคมป์สนถึงหล่มสักเลยตรงตัวอำเภอหล่มสักเลย ขยายออกไป หลังจากนั้นกองกำลังที่รุ่นพี่ๆพ่อๆก็ทำงานอยู่ก็ถอยพยายามถอยออกมา ว่าสู้ไม่ไหว ตอนนี้ นายก ไอ้รัฐมนตรีแห่งประเทศไทยเนี่ย ท่านคิดออกมา เราจะทำยังไง ก็เขาค้อเนี่ย ถ้าปล่อยไปมันก็ระบาดหนัก การระบบปลุกระดมสมัยก่อนเนี่ยคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยปลุกระดมเนี่ย ครูเองเคยเป็นสมาชิกครูรู้ การปลุกระดมเนี่ยพยายามใส่ร้าย เจ้าที่บ้านเมือง นะพยายามใส่ร้ายบางครั้ง ก็ แต่ครูไม่เคยเห็นนะ พยายามจะแต่งชุดเจ้าที่บ้านเมืองแล้วก็ไปทำลายไอ้ฝ่ายตรงข้าม ก็เลยอันนี้คือ การที่ การปลุกระดมเนี่ยเห็นไหม เจ้าที่บ้านเมืองทำอะไรให้พวกเรา สมัยนั้นเราต้องยอมรับจริงๆว่านะผมพูดอย่าโกรธนะ เจ้าที่บ้านเมืองเราจริงๆเนี่ย มันเป็นลักษณะนี้ เขาเลยไปสวมรอยได้ นะ ครูเองเนี่ย เป็นทหารมาหลายปี เคยจับข้าศึกเนี่ย เจ็บน้อยเจ็บนี่ยังรักษาคนเลย อันนี้ก็เรียกว่า คุณไม่จำเป็นหรอก ปล่อยเข้าไป รักษาหายคุณก็มีบ้านเล็กที่เขาชื่ออะไรแส่อะไรโคตรเง่าเต้าตูนอะไรเราก็รู้ปล่อยเข้าไป คนพวกนี้ถ้าเราปล่อยเข้าไปเราไม่เคยทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยปากต่อปาก นะปราบไม่ยากไม่มีใครอยากจะให้ยุงกัดในป่าหรอก นะถ้าเราไม่ทำลายเขาอ่ะไม่เป็นไร สวัสดีชาว YouTube ทั้งประเทศ ครูขอเชิญ อีกรอบหนึ่ง ชาว YouTube ในประเทศไทยเนี่ยอยากจะรู้ของจริง ครูขอเชิญนะ ไปกับครูเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ขึ้นเขาค้อจากไหน เหลือจากแม่สลองเล็กก็ได้ หรือไม่ก็ จากไอ้นครไทยถึงเขาค้อเดินยังไง นะ ไม่มีครูพูดเลยตรงนี้เลยว่าไม่มีการเดินโดยสวัสดิภาพ ออกจากนครไทยเจออะนะถนนเมื่อก่อนไม่ใช่มโหฬารอย่างเงี้ยป่าดงดิบมองขึ้น เดี๋ยวนี้มีแต่ครูขับรถขึ้นไปเห็นแต่ป่ากระลำ <laughs> แม่งให้ชีวิต หลังจากป่าดงดิบมาเป็นป่ากระลำปีมาทั้งตลอดแนวเลยจนถึงเขาค้อเลย ต่อไปนี่มั่งกระลำปีมั่ง แม่ง เส้นที่จะขึ้นเขาค้อก่อนจะถึงไอ้แคมป์สวนเนี่ย ครูไปเจอตาครูฝาดแล้วเปล่ามันจะมีชื่อว่าอะไรลุงเตี้ยมอะไรเนี่ย โอ้โหย้อนยุคมาเป็นหลายร้อยร้อยพันปีเนี่ยลุงเตี้ยมเนี่ยหมายถึงลุงเตี้ยมเนี่ย สมัยพระเจ้า ในประเทศจีนนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ก็สมัยนั้นแล้ว ยังมีชื่อลุงเตี้ยมอยู่ คงจะครูตาไม่ฝาดหรอก ขับรถช้าด้วยก็มองเห็นอยู่ นั่นแหละชาวยูทูบเบอร์อยากจะรู้ความจริงนะครูจะไปสถานที่จริงๆครูจะชี้ให้พวกเรารู้ว่า ครูยึดเขาค้อยังไง เมื่อปี22เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยทำงานก่อนครูตั้งนานแล้วแต่มันก็ตอนหลังเนี่ยหลังจาก ผอ.คขยายอิทธิพลออกมา ก็เลยต้องถอยกลับมาจนผลสุดท้าย ครูได้กวาดล้างจากนครไทยนะกวาดล้างหมายถึงข่าวว่ากวาดล้าง นะกวาดล้างผอคจากนครไทย ถึงเขาค้อตีเขาค้อแตก อยากจะรู้ครูขอเชิญ เบอร์โทรของครู 0861925938 0861925938 ใครมีความคิดเห็นเรื่องนี้เนี่ยโทรมาบอกครูได้เลย นะ พวกท่านจะพูด ดีเลยไม่ดีแล้วก็โทรมาได้ครูไม่ว่า นะครูทำงานจริง ครูมีพยานอยู่เขาค้อเยอะ สมัยนั้นเขาเรียกครูไม่ใช่ครูโตหรอกเขาเรียกหัวหน้าเด็กน้อย เนี่ยชื่อหัวหน้าชื่อครูก็ชื่อหัวหน้าเด็กน้อย เนินไหน ที่ครูเข้าตี เนินไหนที่ให้ลูกน้องเข้าตีตายไปเท่าไหร่ สร้างอนุสาวรีย์ครั้งแรกอยู่ตรงไหน พี่น้องของแม่สลองเนี่ยบางคนเขาไม่มีญาติแล้วเราฟังตรงไหนครูบาเจ็บที่ไหน ครูบอกให้หมดเลย นะ ตอนนั้นพี่ชายผมถามคลิป เคยสัมภาษณ์ผม ผมพูดบางเรื่อง นะผมพูดบางเรื่องเพราะว่าผมพูดไม่หมด ก็มันแกก็รีบด้วยแล้วก็ใช้เวลา ตอนนี้พวกเราเนี่ย ถ้าจะมาทำเรื่องนี้จริงๆอ่ะขอติดตามมาติดต่อมานะ อ่ะพูดมาเยอะแล้วพูดถึงเรื่อง กองร้อยผม สนุกเฮฮาปาร์ตี้ มีหลายสัญชาติในกองร้อยเนี่ยเขาเรียกว่ากองร้อยนานาชาติอะที่ เนี่ยเขาเรียกกันเอาพ่อโป้เรียกไอ้กองร้อยนานาชาติอะ ในกองร้อยเนี่ยหมอนรามันเนี่ยมีอยู่ 80% กะเหรี่ยงมีอยู่ประมาณสัก 10% หลังจากนั้นก็คือเขมร พม่ามีอยู่2คน เขมรเนี่ยก็ ไม่ <laughs> ใช่เขมรกัมพูชานะเข้าใจ หมอนรามันเนี่ยก็หมอนเมืองไทยเราเนี่ยแหละไอ้กะเหรี่ยงก็กะเหรี่ยงเมืองไทยเรานี่แหละ นะ ก็ หมายถึงเขมรเนี่ยก็เขมรแถวบุรีรัมย์แถวศรีสะเกษแถว อะไรสุรินทร์เนี่ยแหละนะคนไทยเรานี่แหละ แต่หมายถึงเชื้อสาย กูพูดถึง กองร้อยผมโดนด่าหน้าว่าไอ้พอโป้บอกไอ้กองร้อยนานาชาติอยู่เลยแหละ ชื่อกองร้อยของขาวพลีกองร้อย954มาจากบ้านครูเนี่ยมี2กองร้อย นะกาญจนบุรีมี2กองร้อย ไอ้กองร้อยหนึ่งไอ้954นี่แหละไอ้กองร้อยที่2กองร้อย955ไอ้ที่ผบ.ร้อยโดนด่ามากที่สุดกองร้อย955นี่แหละ นะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะโดนด่าทั้งกองร้อย954เนี่ย ลูกแถวในกองร้อยเนี่ย พอครูโป้ไม่เคยตำหนิเลย ครูบอกเลยไง ไม่เคยตำหนิกองร้อยเนี่ย ตอนที่ฝึกด้วยกันเนี่ยมันก็ฝึกยากหน่อยมีหลายภาษาบางทีก็ ฟังรู้เรื่อง เวลาครูถามเนี่ยตอบว่าทั้งมอญทั้งพม่าทั้ง ไอ้กะเหรี่ยงเนี่ย ทั้งเขมรเนี่ยตอบเขาไม่ก็รู้เรื่องพูดคนละภาษา ก็เลยคนที่มีความสามารถในนั้นน่ะแยกกันฝึกอ่ะมึงไปฝึกมึงไปฝึกให้มันประกอบกัน กองร้อยเนี่ยก็อยู่กันได้แต่กองร้อยนี่โชคร้ายมีพอร้อยที่ ไม่ค่อยประทับใจนะมีเรื่องของผมบ่อย ไม่ใช่เรื่องอื่นเนี่ยเรื่องอาหารการกินนี่แหละ กองร้อยอื่นน่าจะ ความจริงในกองร้อยผมน่าจะภูมิใจนะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่ามีลูกชุดที่ดีเขารับผิดชอบกันเองได้เนี่ยอยู่ง่ายกินง่าย ชาวมอญรามันเนี่ย เรื่องการกินเนี่ยเขาหาธรรมชาติเก่ง เรื่องอื่นเนี่ยต้องยกให้พวกกะเหรี่ยง ถ้ามันบอกว่าเฮ้ยไปไหนอะพี่ แถวๆเนี้ยอย่าไปตามมันเลยครึ่งชั่วโมงนี่นะไอ้พวกกะเหรี่ยงเนี่ย ก็เลย ไอ้พวกเขมร ไอ้พวกที่เก็บตัว ไม่ค่อยซุงซิงกับใคร ในกองร้อยมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นกองร้อยที่นักบุญ เพราะอะไรที่ไหนเขากองร้อยอื่นเนี่ยมีปัญหาจะเข้าไปช่วย เวลาฝึกไอ้พวกเพื่อนๆไง กระดาหน้าว่าพวกมอญรามัน นะครูบอกทำไมมันพูดความจริงก็พูดเล่นกันก็มาจากจังหวัดเดียวกันนั่นแหละ บ้านครูเนี่ยเขาเรียกว่าอำเภอสังขะเนี่ยเขาเรียกว่าวังกะ ทองผมที่ ชาวมอญรามันก็เรียกว่าทอกขนน ไอ้สองชื่อเนี่ยแปลว่า สังขะเนี่ยวังกะเนี่ยแปลว่าวังปลา วังก็เหมือนกับภาษาไทยเนี่ยวังเพราะภาษาไทยเราบางคำ แปลมาจากภาษามอญ ไอ้ทอกขนนเนี่ย โบราณกับบรรพบุรุษเราเนี่ยคือไปปักเบ็ด ตอนสมัยเดินทัพไปรบกับพม่ารามาเนี่ย นะก็เลยไปพักผ่อนนั่นเขาเรียกว่าปักเบ็ด ถ้าแปลภาษาไทยทอกขนนคือไปปักเบ็ด จำไว้เลย ก็เนี่ยไอ้พวก กองร้อยใกล้บ้านเราเนี่ยไม่ชอบมันด่าพวกครู ไอ้พวกมอญพวกอะไรเนี่ยแม่งรองเผาร้อยพ่อบุญธรรมผมเองรองเผาร้อย ชื่อจวิท ทำไมมอญเนี่ยไปทับหัวพ่อมันไงแกอยู่อะ พวกแกเลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กไงผมเป็นชาวมอญเนี่ย ก็เลยบอกพ่อเขาพูดเล่นกันเอ้ยเวลานี้ไม่ใช่เวลาเล่นนี่ แล้วมึงมีบัตรประชาชนหรือเปล่าถามไอ้พวกนั้นนะ กองร้อยเนี่ยก็มีบัตรประชาชนทุกคนเนี่ยแหละ แกเคยพูดไหนๆว่าระวังนะ พวกมึงลำบากแล้วไม่มีใครช่วย เนี่ยพูดทางรัฐเนี่ย ไป ร้านก็ต้องช่วยมันไอ้กองร้อยเนี่ย ขึ้นเขาค้อแตก ผลสุดท้ายกับหมอนรามันเนี่ยลงมาช่วย นะมีผมพี่ชายผม ไอ้ชาลีมีพม่าอยู่คนหนึ่ง หลังจากหมอนทั้งแท่งเลยไอ้เผ่าพันธุ์อื่นไม่ค่อยลงมาหรอกกลัวลูกปืน หมอนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของลุงพ่อตุมะอยากจะลองของ อันนี้พูดจริงไม่ได้พูดถึงนะลูกศิษย์ลุงพ่อตุมะเนี่ย ผมเคยเห็นมันบาดเจ็บเลยนะไม่ยิงซัดกันนั่นน่ะ จนพอคอกลัวไอ้กองร้อยเนี่ยนะอยู่บนเขาค้อเนี่ยกองร้อยอื่นอยู่ที่ในฐานไอ้กองร้อยมอนเนี่ยโหด แม่งหากิน เดินไปทั่วชุดไปจุดจะ3 คน 4 คน ไอ้ขอมะพร้าวป่าเนี่ยนะที่เราเรียกว่าไอ้ลูกชิดเนี่ยต้นลูกชิดเนี่ยขอมันอร่อย ปาล์มปลาพวกนี้ขอมันอร่อย นะ มอนเจอฟาดเรียบ บายอะไรเพราะกองร้อยเราเนี่ยอย่างที่ลุงว่าพูดไปก็เดี๋ยวหาว่ากล่าวหาเผ่าร้อย กับข้าวไม่ค่อยมี เหลือแต่เกลือ กับชูรส หมอนก็รู้อยู่ นะเรื่องทำหากินแบบนี้เนี่ย หากินมือเปล่าสู้หมอนไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยกลัวด้วย เขาย่าที่แน่ๆนะไอ้บนยอดเขาย่าเนี่ยจะมี102,200ที่ของลำปางเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย พวกผมเดินไปหาเขาเลย แล้วไม่เคยกลัวหรอก เดินไปหาเขา ก็ถามมาทำไมลูกกัน ก็ลาดตระเวนหาผักฮะเฮ้ยไม่กลัวคอมมิวนิสต์เหรอ ผมไม่ได้เป็นญาติผมเนี่ยครับ เขาก็เลาะว่าไอเด็กพวกนี้มันยังไงวะเนี่ยกองร้อยเนี่ยมีผักกินทุกวันเพราะไม่เคยกลัวอันนี้พูดไม่ได้ยกย่องกองร้อยตัวเองไง กองร้อย955แตก หลงไปช่วยเอาศพไม่ได้954เดินไปที่มุงดามอนลามานนี่แหละลงไปช่วย พี่ชายผมหมอบอยู่ตรงนั้นไอ้ลุงกุมปะควักอาวีจี ยิงผอคอแกไม่ได้ดูข้างหลังไอ้พี่ชายมันก็ไม่อยู่ด้วยมันก็เลยไม่รู้สภาพอาพีจี แกยิงอาพีจี พ่นออกมาทางหัวมันน่ะ ดีนะไม่ตาย แม่งใบไม้ทั้งนั้นน่ะเป่าแกไปเลย <laughs> นางหัวเราะ แล้วก็ ไปเอาศพมาเสร็จ ไอ้เจ้าในที่ โขงของกองร้อย95แกหมอบอยู่นั้น ก็ธรรมดาปะทะกับลูกปืนมันก็ต้องวิ่งพุ่งปังพุ่งปัง พอเราผมมันลบมาเยอะ ในกองร้อยเก่าที่สุดนี่แหละเก่าก็พอมาร้อยอีกจะบอกให้ลบมาเยอะ ก็ยืนฉี่มาอย่างนั้นนะ ประธานโทษพูดไม่สุภาพ แกหมอบเนี่ยเราก็ผมก็ไม่ได้เห็นเนี่ย แกแง่บอกเฮ้ยแง่กูหมอบนะอ้าวหมอบทำไมตรงเนี้ย ลูกปืนวิ่งมึงให้กูยืนยังไง ผมก็คนที่ปากไม่ค่อยดีนัก พูดแล้วก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรอ่ะ เป็นเด็กอ่ะ กลัวอย่างเงี้ยหัวหน้ากลับไปนุ่งกระโปรงเลยอย่าไปเป็นทหารเลย ตอนหลังมาอยู่หน่วยซัปเปอร์ด้วยกันไอ้คนนี้ ก็เลยไอ้พี่ชายบอกเฮ้ยโตยมันพูดอย่างนั้นได้ไงวะ พูดระวังปากหน่อยน้อง ก็พูดไปแล้วฮะ ก็เลย ให้แกถอยลงมาข้างหลัง บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันรับผิดชอบเอง ไอ้ที่พวกคุณด่าหน้ามอนรามันรามันนะแม่งกองร้อยเนี้ย นะช่วยกันตลอด หลังจากจบภารกิจนะมีอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม ก็ถามพี่ชายไหมเนี่ย แม่งไอเนี่ยมัน เรื่องเครียดและเรื่องตลก รถกองร้อยผมมาเนี่ยรถคันที่3ไอ้กองร้อยที่มีปัญหากองร้อยไอ้รถคันที่4เบรกมันแตกแล้วมันลงเกียร์ส่งกันเราก็ไม่รู้นะ มันจี้ก้นรถบัสของครูมา ผมก็เลยบอกโชเฟอร์เฮ้ยเบรกน้อยเบรกน้อยเพื่อเราจะดันรถคันนั้นไว้ ในโชเฟอร์ก็หลบ แม่งรถเนี่ยระแปลงนะ คว่ำลงไปในเป็นร่องน้ำเนี่ย รถไปทับตายไป2 คน ใครล่ะ เนี่ยไอ้กองร้อยรามานนี่แหละ ช่วยกองร้อยอื่นกลับไปหมด นะ พี่ชายมันยังไม่ตายมันอยู่โคราชไปโทรไปถามมันนี่ไอ้วัฒนา ไปถามมันได้ไอ้ชาลีก็ยังไม่ตายไปถามมันเนี่ยแล้วก็ต้องไปช่วยเขาอีกอ่ะ ไอ้ที่พวกมึงด่าหน้าพวกกูว่าไอ้รามันมอนรามันมอนรามันเนี่ย คิดดูเลยไปด้วยกันถ้ามีมอนรามันเนี่ย นะวังน้ำเขียวไม่ใช่กองร้อยวังรามันไอ้ มอนรามันอ่ะ ที่พวกคุณเสวยสุขไอ้ทุกวันเนี่ยกองร้อยเนี่ยอยู่ได้มั่ง ไอ้มอนรามันนี่แหละ ทุกวันเนี่ยเขายังถามว่าผมสัญชาติอะไรอ่ะ เนี่ย เชื่อหรือเปล่า นะ พ่อผมเป็นตำรวจผมบอกเลยไง คนที่เลี้ยงผมมันก็เป็นนายตำรวจผมโตกับบ้านจ่าทหาร นะ ผมเนี่ยมีใบเกิดเยอะแยะ แล้วไอ้สิ่งที่ผมไม่เคยพูดในตัวเองไงก็ถามว่าเป็นมอญใช่มอญ นายบางคนยังถามว่ามีบัตรประชาชนหรือยัง ทำไมไม่ไปคิดละแมวยังมีบัตรประชาชนได้กูแม่งลูกคนไทยแท้ไม่มีบัตรประชาชน เพียงแต่ผมไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยอยู่บ้านเนี่ยพูดหลายภาษา ความเป็นมาของผมเนี่ย นะ พวกท่านไปขอจากหลวงพ่ออุตมะมา เพื่อทำงาน ราชการเมืองไทยเยอะแยะทำไมคุณแม่เอาก็ไปทำงานเนี่ยไปอยู่เขาลับอ่ะ นะพวกท่าน ไปอยู่นั้น ไปลุกมือเขาหมดเลย ผมเจอเจ้าที่บ้านเมืองผมเนี่ย หลายๆฝ่ายอยู่นั้นน่ะ อาจจะไปอยู่เขาลับเขาลับมันก็ครูเนี่ย นะ จะดูได้ไม่เต็มตัว ยังครูจะไปหาบสาบรถใครนั่นนะไม่มีใครรู้เลย โดนตำรวจเตะแทบจะทุกวัน มันแค่เด็กพม่าจริงๆนะที่ก็ถามมาครูมาจากไหนบอกมาจาก12 ปันนาแม่งอยู่ที่ไหนไม่รู้ นะเมืองเชียงตุงที่ไหนครูไม่เคยรู้เลย จริงๆครูสาบานเนี่ยครู โดนตำรวจตระเวนชายแดนเตะแทบจะทุกวันเลย ยังไม่พอยึดเงินครูไปด้วย นะมันยึดเงินครูไปด้วย อ่ะ พูดถึงเรื่อง หลายๆเรื่องในกองร้อยเนี่ย กองร้อยเนี่ย ครูก็เคยไปเตือนเผ่าร้อยหลายครั้ง ครูเคยบอกเผ่าร้อยว่าผมรบมากกว่าท่านนะ ถึงท่านจะเป็นรุ่นพ่อผม เรื่อง จิตใจของลูกน้องเนี่ยท่านต้องรักษาน้ำใจไว้ เพราะผมไม่ได้ไปแค่กองร้อยกองร้อยนี่กองร้อยเดี๋ยวผมไปหลายสิบกองร้อย ผมไม่เคย อัปยศมึงกับกองร้อยเนี่ยนะแกมองหน้าผมเลย นะผลสุดท้าย ขึ้นรอบที่สอง ไอ้กองร้อยหนึ่งแตกตอนนั้นมันอยู่หน่วยซัปเปอร์ละ บังเอิญมันอยู่ในบก.ผมไม่ค่อย เป็นอะไรมากไม่เหมือนกับเพื่อนเนี่ยแช่น้ำตีนเน่าก็ทุกคน พอวันแรกผมเจอน้ำก็ถอดรองเท้า เดินแล้ว พอมันอยู่เขาค้อถามพันโทสุรัตน์เนี่ยโดนพันโทสุรัตน์ด่าทุกวันไม่ใส่รองเท้า ดินในเขาค้อใส่รองเท้าเนี่ยเวลาเหยียบฝนตกมันจะ หนาขึ้น ถอดรองเท้าเดินส่วนมากไอ้มอนจะเป็นอย่างนี้เขาไม่ค่อย ดูอะไรก็ถอดรองเท้าเดิน นะ ก็เลยถามพันโทสุรัตน์เก่งพันโทชาตรีก็ยังมีชีวิตไปถามได้เลย พันโทชาตรีเนี่ยผมเคยช่วยชีวิตท่านสองครั้ง ท่านไม่รู้หรอกผมเขา ท่านมารู้ว่าตอนที่อยู่ในสเปอร์ตัวนี้เก่า ไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนกล้าแต่ทำงานมาเยอะรู้กันจะทำยังไง เอาละสุดท้ายเนี่ยขอเชิญ ยูทูบเบอร์ของประเทศไทยทั้งหลาย ถ้าอยากจะรู้ความจริงเบื้องหลังของครู เขาค้อเป็นยังไงขอเชิญ นะครูให้เบอร์ไว้แล้ว 0861925938 เนี่ย โทรหาครูได้เลย นะสถานที่จริงจะให้ไปถ่ายทำผมยึดเขาค้อยึดยังไง ไม่ใช่เฮฮาปาร์ตี้ขึ้นไปวางแผนเด็กอายุ16นะ มีพยานเนี่ยที่เนี้ย วางแผนยังไงยึดเขาค้อนะไม่ใช่เดินเข้าไปใส่ไม่ใช่ คุณคิดผิด อยากจะรู้ โทรหามาอยากจะรู้ไปร่วมงานครูจะบอกทุกช็อต ครูยึดหนองไม่นาไม่ได้ ครูโดนบาดเจ็บซะก่อนเป็นยังไงสะพานนั้นยังอยู่ โดนยิงที่ไหน โอเคคลิปนี้คลิปพิเศษ คลิปนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็พูดถึงเรื่องของร้อยตัวเองนิดๆหน่อยๆจริงๆแล้วครูอยากจะเชิญยูทูบเบอร์ทั้งหลายอยากจะรู้ความจริงขอเชิญ นะไม่ใช่แค่เรื่องเขาค้ออย่างเดียว เรื่องใน สมัยที่เป็นหน่วยซัปเปอร์ก็ได้ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตพ่อเอง ครูไปอยู่ในเขมรเป็นนายพลยังไง สถานที่จริง ถ้าคุณกล้าพอ ครูจะเชิญนะ ครูอยู่กับจ่าคนหนึ่งแต่จ่าเนี่ยอยู่ฝ่ายบูนผมอยู่ฝ่ายบู จ่าลำพายท่านอายุ74แล้วตอนนี้ คุยกันประจำ ต้องพูดที่เรื่องนี้นะแกน้ำตาตกทุกครั้ง นะแกก็ยังเป็นจ่าอยู่ครูก็ยังเป็นทหารพรานเหมือนเดิมทุกวัน ดันมาเป็นรปภอยู่ ทำงานระดับโลกระดับประเทศ ผู้สุดท้ายเป็นรปภผม หมายถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวผม นายท่านทั้งหลายผมขออนุญาตจริงๆนึกถึง ทหารเหล่านั้นที่ทำ คุณธรรม คุณดีความคุณธรรมความดีในประเทศนี้ นะที่ปราบปรามมาพวก บางคนก็อายุ ไม่มีใครอายุอ่อนกว่าครูสักคนนะคิดว่านะ ไอ้รุ่นมารุ่นแรกๆนะ เขาอยู่ยังไงเขากินยังไงลอง สำรวจดู นะเขาเป็นคนไทย เขาทำงานให้ประเทศไทยช่วยชาติมาแล้วบ้านเมืองขนาดนี้ ทหารพรานสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีบำเหน็จบำนาญ นะ ครูเองอะครูบอกให้ครูไม่ได้เป็นอาสาเข้ามานะพวกคุณขอหลวงพ่อมา ครูเองฝึกก็ไม่เหมือนกับเพื่อนๆครูด้วย เพื่อนครูก็ฝึกแค่45วันครูฝึกตั้ง4 เดือน นะครูพูดได้เต็มปากเลยเราไปถาม พ่อที่อยู่ในกรุงเทพได้ครูจบจากกินเบเล่ มีคนเดียวด้วย นะ ตอนกลางวันฝึกก็แต่ฝรั่งกลางคืนอบรมเรื่อง สายลับกับคนไทยแล้วก็ฝรั่งด้วย โอเคคลิปพิเศษเนี่ยขอจบแค่นี้ขอสวัสดี ยูทูบเบอร์ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ ตามครูด้วยแล้วก็ขอคลิปหน้าเจอกัน ให้ครูพูดเรื่องอะไร เสนอมา ในตัวครูทำงานมาเยอะบางครั้งเนี่ยครูอยากจะพูดถึงเรื่องลบช่องช้าง แต่ครูต้องขออนุญาตเจ้านายก่อน นะเพราะพูดไปกระทบกระเทือนคนอื่นเยอะ กับเพื่อนๆ สวัสดีครับ